สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิรวรรณคนทา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนทองหลางวิทยาคม จะมาเฉลยข้อสอบวิชาเคมีข้อที่ 11 ค่ะ ก่อนที่จะไปดูเฉลยข้อสอบ เรามาดูเนื้อหาก่อนเลยค่ะ
ออกตามหาซึ่งกันและกัน เพื่อที่อยู่เคียงกันและกัน ต่างคนตั้งคำถามและหาคำตอบ เมื่อไรเราจะพบกัน
จากตรงนี้ไปไกลแสนไกล หรือต้องผ่านเวลาแสนนาน กับชีวิตที่เหลือฉันรู้ว่าเราต้องได้มาอยู่คู่กัน
เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิด
ดิฉันขอจบการเฉลยข้อสอบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่